ครับ สวัสดีครับ ผมบอล Car2Day ครับ วันนี้เราจะพามาชมคลิปเปิดโผรถจักรยานยนต์นะครับ ที่จะเปิดตัวในปี 2025 นี้นะครับ ซึ่งเมื่อกลางปี 2024 ที่ผ่านมานะครับ ก็มีหลายรุ่นที่เราได้นำเสนอและมีการเปิดตัวกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งปีนี้จะมีรุ่นไหนที่เหล่าบรรดาไบเกอร์ตั้งตารอกันบ้าง และจะมีคันไหนที่เราพามาให้ชมกันบ้างนะครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยครับผม
โดยเริ่มต้นกันที่ Honda Forza 750 นะครับ Premium Big Scooter ที่คาดการมาแล้วหลากหลายรอบว่าจะมาขายในประเทศไทย แต่ว่าก็ยังไม่มาสักที และล่าสุดครับในช่วงปลายปีมีกระแสข่าวลือจากโซเชียลมีเดียนะครับ ที่ดูเหมือนว่าจะเป็นประกายแห่งความหวังถึงแนวโน้มว่า Big Scooter รุ่นนี้กำลังเตรียมเปิดตัวในไทยในปี 2025 และสำหรับสเปคพื้นฐานของ Forza 750 นะครับ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ 2 สูบขนาด 750 cc SOHC 8 วาล์วระบายความร้อนด้วยน้ำครับ ซึ่งให้พละกำลังสูงสุดอยู่ที่ 57.7 แรงม้าที่ 6,750 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 69 นิวตันเมตรที่ 7,000 รอบต่อนาทีนะครับ และที่น่าจะเป็นจุดเด่นของโมเดลนี้นั่นก็คือชุดเกียร์ DCT ครับ ที่สามารถขับขี่ได้ทั้งระบบออโต้และก็ระบบแมนนวลที่สามารถเปลี่ยนเกียร์ได้เพียงปลายนิ้วสัมผัสนั่นเองครับ มาถึง Yamaha NMAX Turbo ครับ Sport Scooter Class 150cc ที่เปิดตัวตั้งแต่ช่วงเดือนสิงหาคมปีที่แล้วในประเทศอินโดนีเซีย เปิดตัวมาก็มาพร้อมกับอัปเดตใหม่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นภายนอกและก็เทคโนโลยีเครื่องยนต์ใหม่ที่เรียกได้ว่ามีความน่าสนใจอยู่ไม่น้อย โดยในส่วนของการออกแบบมีความเปลี่ยนแปลงอยู่เยอะพอสมควรครับ ในส่วนของไฟหน้าและก็ไฟเลี้ยวดีไซน์เหมือนรูปตัว M โดยในส่วนไฟหลักจะเป็นไฟ LED Projector 2 ดวงครับ มีไฟ DRL เป็นเส้นตรง และก็ขนาบข้างด้วยไฟเลี้ยว LED และในส่วนของด้านท้ายก็ปรับเปลี่ยนใหม่แยกอย่างชัดเจนครับ ระหว่างไฟท้ายกับไฟเลี้ยว และในด้านของขุมพลังเรียกได้ว่าเป็นจุดเด่นสำคัญของ NMAX Turbo นะครับ ซึ่งมาพร้อมกับเครื่องยนต์ Blue Core 155cc ระบายความร้อนด้วยน้ำ ให้พละกำลังสูงสุดอยู่ที่ 15.36 แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 14.2 นิวตันเมตรครับ มีระบบวาล์วแปรผัน VVA ซึ่งมาควบคู่กับเทคโนโลยี Yamaha Electric CVT หรือว่า YECVT นั่นเองครับ นอกจากนี้ยังมาพร้อมกับโหมดการขับขี่ 2 โหมดนะครับ คือ T Mode Town Commuting และก็ S Mode ครับ Sport Touring นั่นเอง พร้อมด้วย Turbo Y Shift ครับ ที่จะมามอบประสบการณ์การเร่งความเร็วด้วย 3 ระดับ Keeway V302N ครับ มอเตอร์ไซค์แนว street fighter สไตล์อิตาลี ได้รับการออกแบบที่ดึงดูดด้วยไฟหน้า LED ทรงกลมขนาดใหญ่ครับ หน้าจอเรือนไมล์ LCD ดิจิตอลทรงกลม มีช่องดักอากาศขนาดใหญ่ที่ด้านหน้าครับ เติมเต็มให้ตัวรถมีความดุดันมากยิ่งขึ้น มาพร้อมกับเบาะนั่งแยกแบบสปอร์ตครับ swing arm เป็นแบบเดี่ยว โค้งเฟรมถักที่โชว์เห็นเครื่องยนต์ ปลายท่อไอเสียคู่ครับ และก็วงล้อสีแดงเพื่อให้ได้ลุคความสปอร์ตเต็มพิกัด ในด้านของเครื่องยนต์ใช้พื้นฐานเครื่องยนต์จาก Benda Chinchilla 300 ครับ ซึ่งเป็นเครื่องยนต์ 2 สูบ V-Twin ขนาด 298 ซีซี 4 จังหวะ ระบายความร้อนด้วยของเหลว ให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ 29.5 แรงม้า และก็แรงบิดอยู่ที่ 26.5 นิวตันเมตร ขับเคลื่อนด้วยโซ่ครับ ส่งพละกำลังผ่านชุดเกียร์ 6 สปีด พร้อมด้วยระบบ slipper clutch ส่วนของช่วงล่างโช้คอัพด้านหน้าเป็นแบบ upside down นะครับ แล้วก็โช้คอัพด้านหลังเป็นแบบเดียว สามารถปรับ preload ได้นะครับ ระบบเบรกดิสเบรกด้านหน้าขนาด 296.5 มิลลิเมตรและดิสเบรกด้านหลังขนาด 240 มิลลิเมตรครับ พร้อมระบบ ABS แบบ Dual Channel นะครับ แล้วก็วงล้อขนาด 17 นิ้ว Aprilia RS 457 ครับ sport full fairing ตัวเริ่มต้นไซส์กลางที่มาพร้อมกับหน้าตาอันหล่อเหลาครับ โดดเด่นด้วยไฟหน้า LED พร้อมกับโคมคู่แยกซ้ายขวา พร้อมกับสัญลักษณ์ไฟเลี้ยวในตัว ต่อด้วยไฟ Daytime Running Light ครับ แผงหน้าปัด TFT สีเป็นแบบเต็มรูปแบบนะครับ ขนาด 5 นิ้ว เติมเต็มความเป็น sport bike ด้วยเบาะนั่งแบบแยกส่วนครับ แล้วก็ชุดแฮนด์จับโช้คสำหรับเครื่องยนต์ใช้เป็นเครื่องยนต์ 2 สูบขนาด 457 ซีซีครับ ระบายความร้อนด้วยน้ำ ให้พละกำลังอยู่ที่ 47 แรงม้า และก็แรงบิดอยู่ที่ 43.5 นิวตันเมตร และมีจุดเด่นอยู่ที่คันเร่งไฟฟ้าครับ ที่สามารถตอบสนองอัตราเร่งได้อย่างแม่นยำ มาพร้อมกับ Quick Shifter นะครับ แล้วก็ระบบอิเล็กทรอนิกส์อย่างโหมดการขับขี่ 3 โหมด GSX S1000 GX นะครับ sport tourer ที่ถูกจัดวางตำแหน่งการตลาดไว้ตรงกลางระหว่าง GSX S1000 GT และก็ V-Strom 1050 โดยนำเสนอเครื่องยนต์ระดับซูเปอร์ไบค์พร้อมกับแชสซีระบบการสะเทือนระยะห่างจากพื้นที่สูงขึ้นครับ และตำแหน่งการขับขี่แบบหลังตรงสำหรับการออกทริปเดินทางไกล GSX S1000 GX นะครับ มาพร้อมกับขุมพลังเครื่องยนต์ขนาด 1,000 ซีซีแบบ DOHC 4 สูบ ผสานการทำงานด้วยระบบเกียร์ 6 สปีดครับ เคลมไว้ว่ามีพละกำลังสูงสุดอยู่ที่ 150 แรงม้า แรงบิด 106 นิวตันเมตร และยังมาพร้อมกับระบบ Suzuki Clutch Assist System นะครับ แล้วก็ Quick Shifter เพื่อการเปลี่ยนเกียร์ได้อย่างต่อเนื่อง และก็รวดเร็วนั่นเองครับ CB 1000 Hornet ครับ Naked Street Fighter ที่โดดเด่นด้วยดีไซน์ที่เหนือกาลเวลา มาพร้อมกับสัญลักษณ์ปีกข้างครับ บนถังน้ำมันเชื้อเพลิง แล้วก็ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ LED คู่ขนาดกระทัดรัด โครงเฟรมสปาคู่แบบใหม่นะครับ ที่ดูคล้ายกับของ 750 Hornet ในด้านของสมรรถนะใช้เป็นเครื่องยนต์ 4 สูบแถวเรียงขนาด 998 cc 4 จังหวะครับ เป็นแบบ DOHC 16 วาล์วระบายความร้อนด้วยน้ำ ซึ่งก็เป็นขุมพลังเดียวกันกับ CB 1000R นั่นเองครับ ที่เป็น Neo Sport Cafe แต่ว่าเครื่องยนต์เจ้า CB 1000 Hornet คันนี้ถูกปรับจูนใหม่ครับ ให้มีพละกำลังสูงสุดอยู่ที่ 147.5 แรงม้า พร้อมกับแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 98.9 นิวตันเมตร Yamaha Aerox Alpha นะครับ เปิดตัวอย่างเป็นทางการไปเมื่อนานนี้ที่ประเทศอินโดนีเซีย โดยสิ่งที่น่าสนใจคือการที่ตัวรถมาพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงอย่างมากมายครับ ไม่ใช่แค่เพียงการออกแบบเท่านั้นนะครับ แต่ยังมีการอัปเกรดสมรรถนะและก็คุณสมบัติต่างๆ รวมถึงระบบ Yamaha Electric CVT ครับ หรือว่าที่เรียกว่าเครื่องยนต์เทอร์โบสไตล์ Yamaha นั่นเองสำหรับการออกแบบยังคงมาพร้อมกับรูปลักษณ์ของสปอร์ตสกูตเตอร์ครับ ซึ่งโดดเด่นด้วยตัวถังที่มีการออกแบบให้มีความเป็นเหลี่ยมสันมากยิ่งขึ้น ใช้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ LED คู่ดีไซน์ดุดันครับ ในส่วนของไฟท้ายได้ปรับเปลี่ยนใหม่ให้เป็นเหมือนกับไฟเบรกของ R Series ในด้านของสมรรถนะจะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ VVA Blue Core นะครับ 155 cc Generation ล่าสุด ให้พละกำลังสูงสุดอยู่ที่ 15.4 แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 14.2 นิวตันเมตรครับ มาพร้อมกับเทคโนโลยี Yamaha Electric CVT หรือว่า YECVT นั่นเอง พร้อมกับโหมดการขับขี่ 2 โหมดครับ แล้วก็ Turbo Y Shift เหมือนกับ NMAX Turbo Honda Stylo 160 Premium Scooter ดีไซน์ย้อนยุคครับ ที่เปิดตัวแล้วก็วางจำหน่ายในประเทศอินโดนีเซีย เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่แฟนๆ ค่ายปีกนกเรียกร้องให้นำมาจำหน่ายในประเทศไทย โดยตัวนั้นมีพื้นฐานมาจากเจ้า Giorno 125 ที่วางขายในบ้านเราแล้วนะครับ โดยตัวรถจะใช้โครงเฟรมแบบ e-safe โดดเด่นด้วยไฟหน้ารูปทรงหกเหลี่ยมครับ พร้อมระบบไฟ LED รอบคัน และก็ไฟ Daytime Running Light ส่วนตัวถังใช้เส้นสายการออกแบบที่ค่อนข้างเรียบง่ายครับ แต่ว่าโดดเด่นตามฉบับสกูตเตอร์ดีไซน์ย้อนยุคนั่นเอง ในส่วนของขุมพลังมาพร้อมกับเครื่องยนต์ ESV Plus ครับ ขนาด 160 cc 4 วาล์วระบายความร้อนด้วยของเหลว ให้พละกำลังอยู่ที่ 15.3 แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 13.8 นิวตันเมตร ทางด้านของช่วงล่างครับ รองรับระบบการสะเทือนด้านหน้าเป็นแบบ telescopic ระบบการสะเทือนหลังเป็นแบบเดี่ยวครับ ดิสเบรกด้านหน้าและหลังสำหรับรุ่นที่มี ABS และก็ดิสเบรกหน้าและก็ดรัมเบรกหลังสำหรับรุ่น CBS นั่นเองครับ พร้อมด้วยวงล้อขนาด 12 ทั้งหน้าและก็หลังครับผม Royal Enfield Guerrilla 450 ครับ Roadster สายพันธุ์ใหม่ล่าสุดที่ได้รับการออกแบบที่โดดเด่นด้วยความดุดัน เพื่อมอบประสบการณ์ขับขี่ที่สนุกนะครับ มาพร้อมกับไฟหน้า LED ส่วนด้านท้ายเป็นไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟท้ายอยู่ในตัวเดียวกัน ในส่วนของท่อไอเสียถูกออกแบบมาให้มีความโฉบเฉี่ยวครับ สะท้อนความเป็น Roadster ทางด้านของสมรรถนะใช้เป็นเครื่องยนต์เชพา 452 cc ครับ ระบายความร้อนด้วยน้ำ 4 วาล์ว DOHC ให้พละกำลังสูงสุดอยู่ที่ 40 แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 40 นิวตันเมตร นอกจากนี้ยังมีเทคโนโลยี Ride by Wire นะครับ ด้วย Performance Mode และก็ Eco Mode ซึ่งผู้ขับขี่สามารถเปลี่ยนการตอบสนองคันเร่งให้เหมาะกับสภาพการขับขี่ได้อีกด้วย ปิดท้ายด้วย T-Max 560 Tech Max นะครับ เวอร์ชันปี 2025 Sport Scooter ระดับ High End ครับ พร้อมกับการปรับโฉมด้านหน้าใหม่ให้ดูมีมิติมากยิ่งขึ้น มีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นครับ และยังเสริมด้วยเทคโนโลยีใหม่ที่จะมาตอบโจทย์การใช้งานได้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมสำหรับการออกแบบรุ่นล่าสุดนะครับ มาพร้อมกับชุดไฟใหม่ โดยชุดไฟหน้าจะมีความโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นครับ ตัวถังด้านหน้าที่ออกแบบใหม่ทำให้รถรุ่นนี้มีขนาดกระทัดรัดและก็สปอร์ตมากยิ่งขึ้นครับ ด้านเครื่องยนต์ยังคงใช้เป็นเครื่องยนต์ขนาด 562 ซีซีครับ 2 สูบแถวเรียง ระบายความร้อนด้วยน้ำ ให้สมรรถนะการขับขี่ที่นุ่มนวลและก็ทรงพลังครับ โดยมีพละกำลังสูงสุดอยู่ที่ 46.9 แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 55 นิวตันเมตร ระบบไอเสียที่ได้รับการปรับปรุงล่าสุดให้เป็นไปตามมาตรฐาน Euro 5 Plus ครับ นอกจากนี้ยังได้อัปเดตคลัตช์แรงเหวี่ยงใหม่ครับ ช่วยให้การเร่งความเร็วทำได้ราบรื่นมากยิ่งขึ้น ส่วนฟีเจอร์ในการใช้งานมาพร้อมกับหน้าจอ TFT ขนาด 7 นิ้ว พร้อมด้วยระบบนำทางจาก Garmin ครับ ระบบ Cruise Control Traction Control ระบบ ABS ระบบคันเร่งไฟฟ้า ชิวปรับไฟฟ้า และก็โหมดการขับขี่ 2 โหมดด้วยกันครับ สุดท้ายนี้นะครับต้องขอย้ำไว้ก่อนว่านี่เป็นเพียงการคาดการณ์เท่านั้นนะครับ ซึ่งแต่ละรุ่นที่เราคัดมานั้นล้วนเป็นรถที่มีความเป็นไปได้สูงว่าจะมีการจำหน่ายในประเทศไทยในปี 2025 นี้ แต่สุดท้ายแล้วนะครับก็คงต้องมาลุ้นกันต่อไปครับว่าจะมาตามคาดการณ์หรือไม่